แฟนวอลเลย์บอลไทยคึกคักเชียร์สาวไทยลุย VNL บรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 1 ที่หน้าสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากคึกคักอัดแน่นจัดเต็มไปด้วยแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทย ที่ทยอยเดินทางมาปักหลักรอเข้าสนาม เพื่อร่วมชมเกมการแข่งขันนัดสำคัญ ระหว่าง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลกกับเนเธอร์แลนด์อันดับ 12 ของโลกในเวลา 2 ทุ่มครึ่ง วันนี้แฟนตบสาวไทยมารอเข้าสนามตั้งแต่ช่วงเวลา 15 นาฬิกา แม้ว่าบรรยากาศจะค่อนข้างร้อนแต่ก็ต่อแถวกันแบบไม่มีใครหนีถอย พร้อมขนอุปกรณ์การเชียร์กันมาหลากหลาย บางคนมีการแต่งตัว แต่งหน้า เพ้นรูปธงชาติไทย ติดโบลายริ้วธงชาติไทย พร้อมป้ายเชียร์ส่งกำลังใจกันมาแบบเต็มที่ และมากันครบครันไม่ว่าจะเป็นแฟนกีฬารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ซึ่งคาดว่าจะเต็มจุสนามประมาณ 15,000 ที่นั่ง ยังไงก็ฝากเชียร์สาววอลเลย์บอลทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ